สั่งสิ บกจักบาทเล็กหน่อยเลย คือเงินก่อนมาสองบาท
น้องข้าวหอม
ตุ๊กตายังไงตัวละสามบาท
น้องข้าวหอม
นี่วะ
น้องหอมดูเค้กดูเค้กของน้องหอม
เจ
อืม
อุ้ยเดี๋ยวต้องปาดไปแล้วไงปาดตัวนั้นก่อนก็ได้อะ
โอ้เค้กน้องข้าวหอมน่ารักจังเลย
ทำไมไร้ใบจัง
เฮ้ยเป่าเลย
เอาแล้วแม่เขาบอกไว้แล้ว
เจ้าของเขาสิเอา
เจ้าของเค้กครับ น้องข้าวหอมนี่เอ๊น้องข้าวหอมจะได้เค้กเหรออ้าวหมาปู นี่เจ้าภาพครับ น้องข้าวหอมทักทายหน่อย
แม่ถ่ายให้ด้วยนะ
น้องหอมทักทายหน่อย
ถ่ายคลิปให้ด้วย
สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ วันนี้วันเกิดน้องข้าวหอมนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์เต็งหนึ่งครับเบิ้งเค้ก มามามาอาจารย์เต็งหนึ่ง ยูโกอยู่บ้านเจนุ่งครับ
แย่งใหม่แย่งใหม่แย่งใหม่
นี่ดูเค้กครับดูเค้กกำลังจะจุด กำลังจะกำลังจะจุดเกาะ กำลังจะให้นี่
กระโปรงเจ้าหญิงคือเอี่ยม
นี่โอ้เค้กสวยไหมครับ
นี่ค่ะลูก
สุขสันต์วันเกิดจ้าสวัสดีครับรถแห่ถึงนาโพสวัสดีครับมาเลยจานเด้อ สวัสดีครับจานบอยคัสสีครับ
เค้กปักเค้กปักเค้กสองอันเหรอ
งานวันเกิดใครครับนี่ครับ
ปักตรงมือ
น้องก็หอมมาลูกไส้เฮียจังครับโอ้ลูกสาวแม่โอ้ย ลูกสาวลูกสาวเฮียจัง
เอาบ่นี่
น้องข้าวหอมครับ น้องข้าวหอมเป็นลูกสาวของ เฮียชินจัง
โอ้ยสิปอด
หนึ่งปีพอดีครับมือนี้หนึ่งปีพอดี วันเกิดวันนี้ครับ วันนี้มีมีการเลี้ยงเลี้ยงอะไรนะ เลี้ยงอะไรนะ เลี้ยงก็จับเด็กๆในหมู่บ้านดอนจิกนะครับ มี มีนี่นะครับกำลังปอกเค้ก
มือเนาะ
อ้าวใครนี่โอ้ยยา ยา
เอ๊ะปากแบบนั้นเลย
ยาหรือยา มันคือสีเดียว
สุขสันต์วันเกิดครับรวมลำด้วยครับสวัสดีครับอาจารย์บอยคลาสสิกนี่ มาเด้อไปเรียนละลาดกโอ้ยแซ่บๆท่านี้นี่ต้องรีวิวครับต้องรีวิวครับนี่ครับ นี่ครับ นี่แซ่บครับนี่ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ
เค้กถ่ายรูป
คุณคุณป้าโอ้คุณอะไรคุณป้าไปเรียนนราโดดครับสุขสันต์วันเกิดน้องก็หอมของปู่สายยานยาคืองามแท้สันนหย่องงา ยาไปสิ
ผู้ใดล่ะคือปากดีเดี๋ยวได้ให้ตีปล่อยเนื้อไผ่ไผ่
อันนั้นคุณยายาไพลินคือกันยาไพลินระดาดก
ขอบคุณยาไพริน
เราจะพามาเลยครับสวัสดีครับอาจารย์โจนัสครับโจนัสอริโอครับวันนี้ครับนี่เจ้าภาพ <laughs> สุขสันต์วันเกิดครับ นี่ครับพ่อพ่อน้องข้าวหอมนี่ครับนี่ครับ ทักทายหน่อยเฮียจัง ครัวเราเฮียเปิดเนี่ยทวีคุณใส่ก็บอกมาเด่น
จังหวะด้วยครับ
นี่ครับเจ้าของงานวันเกิด วันนี้มีอะไรเป็นของขวัญลูกลูกสาว
แม่ใหม่ครับ
ว้ายยังคือบอกนะ นี่ครับ
จะได้ดูแลกันทั่วถึง
ว้าย วันนี้มีอ่าอย่างกะก็จับให้เด็กๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันเกิดน้องข้าวหอมครับลูกสาวของเฮียจังครับนี่ นี่น้องข้าวหอมครับ น้องข้าวหอมทักทายหน่อยจ๊ะเอ๋ นี่
เด เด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 
สวัสดีครับพี่นายสวัสดีครับทุกคนครับ ลูกได้พ่อค่ะมามาหาแน่ มาหาแน่พระเดียนนาดาดกมาหนายายาพระเดียนมาหา
ยาเพชรดินไหน
โอ้
ยาเพชรดินกับพี่
เออคนมาเบียดอยู่นี่คนที่ไหนน้ำมู
นี่น้องก็หอมน่ารักไหมวันนี้แต่งตัวสวยมากเลย
อ่ามา
ใส่หมวกเนี่ย
โบน้องอยู่ไหนอ่ะ
โบมาใส่กัน
อโบอโบมาให้ นี่ อาโดนัท นี่ครับ นี่ครับเป็นดาราหนังครับของอ่าลุงบินบรรลือฤทธิ์ครับ น้องโดนัทนะครับบัณฑิตาทองสวัสดิ์ครับ นี่ ดาราหนังนี่นี่
อ่ามาเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวพึ่งเด้อ
แสดงคู่กันครับอันน้ำขิงครับอัปญาเรนูครับนี่
พึ่งนะ
วันนี้เด็กๆมาเยอะครับวันนี้เด็กๆมาเยอะเอ้ยทักทายหน่อยทักทายหน่อยเด็กๆทักทายหน่อยเร็วทักทายหน่อย
เลยเอา
เย้ร้องเพลงช่วยกันร้องเพลงช่วยกัน
Happy birthday
ยืนยืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อนเอา
Happy birthday Happy
เอ๊ะเด
แน่เสียงเยอะเยอะเยอะเอาอีกแล้วนะ Happy birthday
โอ้ เอฟ ซี หลายครับ เอฟ ซี หลายครับนี่ เอฟ ซี หลาย เอฟ ซี เอ้า อาจารย์อ้วนก็มาครับนี่อาจารย์อ้วนนะครับ
Happy birthday
เฮียบัตรเฮียบัตร
เดินมาเร็วมาร้องน้องเร็ว ร้องอีกครั้งหนึ่ง
มาเร็ว สุขสันต์วันเกิดครับสวัสดีครับที่ชัยทองหน้าครับ นี่น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมยิ้ม
ไม่ใช่
Happy เป่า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 เร็วเป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเร็ว วันนี้มันครบรอบหนึ่งขวบของน้องข้าวหอม
ให้มันจับหลด
ลูกสาวของเฮียจัง วันนี้เฮียจังมีอะไรให้ของขวัญไหม น้องข้าวหอม จุ๊บจุ๊บลูกหน่อยจุ๊บจุ๊บลูกกันเร็ว จุ๊บจุ๊บลูกกันจุ๊บจุ๊บลูกกัน เอาจุ๊บจุ๊บลูกสาวเลยหันหน้ามาหันหน้ามา หันมาเร็ว นี่น้องข้าวหอมจะรู้เค้กสนใจเค้กอย่างเดียววันนี้ เอฟ ซี น้องข้าวหอมมาเยอะเลยครับนี่เอ้ย ขอบคุณหลายๆครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับว้ายกินเค้กกินเค้ก โอ้ยเค้กยังขึ้นตาลักเถอะวะ
อุ้ยพุทธแซ่บแน่ เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน
เค้กน้องข้าวหอมเลย
โอ้เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหนเอาเพียนสีเลย
นี่ เอฟ ซี มาเอาเค้กเอาเอาเฮียทอง
เอาเอาให้ ให้เด็กน้อยเสื้อแดงเลย
เด็กน้อยเสื้อแดง วันนี้ กินขนมอะไร
ให้เด็กเขาแบ่งกันสองคน
เอาให้เลยเลยให้เลยบนสแกนหรอเอาให้โรด เอาก็ให้
โอ้พ่อจะบอกมามามาเนี่ยมามามาลูกมา
แบ่งเอา นุ่มเค้กจากไหนนุ่มเค้กจากไหน
สวัสดีค่ะ
นุ่มจากไหนนุ่มจากไหนขนมจากไหน ขนมจากไหน
จากจากเจรินไพริน
โอ้ยเพเรียนนาดกนะครับ ทำขนมเค้กอร่อยมาก <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณนะครับร้านเค้กน้องไพรินนะครับ นี่ อยากดูดนตรีอาจารย์ เฮียจังรถแห่มายังรถแห่ <laughs> เอ เนี่ย บัดนี้ครับป้าแป๋วป้าแป๋วมาหาหน่อย ไอเฮียโทนทักทายหน่อยไอเฮียโทน <laughs> เก๊ก
พอมือมาให้ร้านในอันนึง
เฮียตัว ยังคือบอกว่าแต่พ่อมึงมาท่าน <laughs> พ่อมึงย่ามตอนนี้เอิ้นพ่อมึงโยนยังมันขึ้นเฮ้ยเฮ้ย อีกจักดอกเลยเฮ้ย
เอาเอาเนี่ยมันเฟี้ยมันท่านใดอยู่เฟี้ยมันเชียร์อยู่นั่น
สวัสดีครับเจม่อนครับจงไหวยาม่อนเด้อมาเด้อยาม่อนเด้อกินน้ำแน่ข้าวหอมเนี่ยน้องข้าวหอม วันนี้บันบัน ขอบคุณเช่นกันค่ะเฮงๆด้วย คุณปู่ย่าน้องข้าวหอมสวัสดีครับสิทธิชัยครับเอาบอกเอารถแห่มาเปิดเอาอยู่ครับนึกว่าจะเปิดรถแห่แล้ว รถแห่เฮียจังครับรถแห่หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งครับหน่อยหนึ่ง
นี่พายายนะ
ให้มันกินพายุก็ต้อง
ได้
กูบอกว่าพายุก็ต้องกิน
ให้หมูปาดดิ
เอายายาอ่า อ่าสวัสดีจ้าโอ้จุจ้าก็เป็นน้องข้าวหอมน้องข้าวหอมมานี่ก่อน
หอมข้าวหอม
อ่าวันเกิดน้องข้าวหอม ยายทวดให้เท่าไหร่ยายให้เท่าไหร่
ให้มือหนึ่ง
โอ้ให้หมื่นหนึ่งอู้ น้องข้าวหอม น้ำเนี่ย
ปู่ยังไม่ให้หาอะไรเลย
รอชมครับ
แล้วยังเครื่องมารถแห่มามามา
รถรถแห่มาถึงไหนยังยังรถแห่มาถึงไหน โอ้อีกแป๊บนึงนะครับเด้อ
เตี้ยเตี้ยซ่อนเตี้ย
นั่งก็ตีติดงานก็เม่นอยู่ก็เลยให้มาสาแน่น้อยนึงครับ รถแห่ถึงรถแห่หน่อยนึงครับเหมือนครับเจะของรถแห่เพิ่นนั่นนี่
ข้าวหอมแม่ยายนงข้าวหอม
อ่าข้าวหอมก็หอมเยี่ยยนง สวัสดีครับสิทธิชัยครับรอชมครับ ฉลองครับฉลองครับ
ยังมาใส่เสีย
เจมอนก็สวยกินฮอดป้าแหวว ป้าแหววมากินด้วยป้าแหววมาหาหน่อย ป้าแหววมาหาหน่อย นี่กองเค้กกองข้าวหอมให้ให้ยายนงครับยายนงวันนี้ขอบคุณยายนงครับเป็นเจ้าของสถานที่
ขอบคุณค่ะ
นะครับอวยพรให้น้องข้าวหอมหน่อยครับ
ให้อยู่ดีมีมีแห้งให้ร่ำให้ด้วยเป็นเด็กดี แล้วข้าวหอมหมูจักสิว่า
ขอบคุณยายนงมากครับนี่
คนละช้อนอ่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับดูแล้วอบอุ่นครับครับผม ขอบคุณหลายๆครับทุกท่านครับวันนี้วันนี้ ข้าวหอมแน่เลยเป็นของขวัญใครให้ของขวัญนี่น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมใครให้ของขวัญ
คนละอันคนละอัน
นี่อารนัทอารนัทที่แสดงหนังครับกับลุงบินบรรลือฤทธิ์ครับ คิดฮอดเจหมู <laughs> ส่วนเล่าส่วนแก้วนะ เดี๋ยวครับยายหมู สวัสดีครับสุดท้ายจักขวบแล้วครับน้องข้าวหอมน้องข้าวหอมเปิดวันที่มือนี้วันที่เท่าไหร่เจ้าสอง เจ้าสองอ่าปีกายนี่พอดีโควิดพอดี <laughs> นายซื้อน้องโควิดกับบอนี่ชุดสวยจังเลยน้องข้าวหอม เจหมูอันปะ อันเจมุนบอกว่าอยากส้นแก้วครับอัน อยากส้นแก้วครับอัน กับอันเจหมูเนี่ยนะ <laughs> กับอัน ยังก็เออก็คือยังหือยาหมู <laughs> โอ้ยเกิดเป็นวันเป็นยา
หน่อย
มันคือข่อยยังเป็นหน่อยอยู่ นี่หมอเยี่ยต้น
เจ้าแม่นปูสิ
บอกข่อยยังเป็นหน่อย
จัง
ว่า
โอ้ยเกิดเป็นวันคือเถ่าเลยคืออาจารย์ตัวอาจารย์อ้วนเกิดเขาเกิดเป็นวันเนี่ยมันก็คือเถ่าอะไรเลย
ครับ
ถ้าพ่อเป็นปูได้นะ
โอ้ท่านงอกอยู่ท่านงอกอยู่
นี่ว่าถ้าเป็นพ่อใหญ่บ่
ไอ้พ่อใหญ่เสือ
เจ้าที่เป็นปูแหละ
แมนบ่
ปูยัน
ปูยันบ่ เออ
อันนี้พ่อใหญ่อ้วนอันนี้ปูยัน
บ่พ่อใหญ่อ้วน ฮ่าเจมอนมาชุดสวยจังเลยน้องข้าวหอมมาพามาดูน้องข้าวหอมครับ นี่ครับนี่ครับน้องโนนัทครับน้องโนนัทบัติตาทองสวัสดิ์ครับ แสดงหนังจะแสดงหนังเรื่องต่อไปครับของลุงบดินทร์เยอะๆนี่นี่
ป๋าป๋า ป๋า
ยิ้มหน่อยยิ้ม
อ่
ป๋า
หน่อย
า
นี่ของป้าตี
เรื่องอ่ะอะไรอ่ะ
นี่ซองป้าตี
สองปฏิ
กับป้าเปิ้ลอ่า
ว่าเปิ้ลว้า
เอ๊ะสวัสดีจ้าจ้าสวยก่อนจ้าจ้าจ้า
โอ้อิจฉาน้องก็หอมเด้เกิดมือว่านขึ้นรวยแต่น้องฮะอิจฉาเด้
เฮ้ยให้ให้ให้โชว์ตัดหน้าปู่เลยปู่ไม่ให้สักที
<laughs>
ไม่จกสักที
อันนี้ของแม่ จ้าสวยก่อน จ้าจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนจ้าเฮ้
โอ้
ย
เอ้ยย่าให้กับฟันปูให้นะ <laughs>
ง่ายแล้วก็แล้ววะ
เออย่าให้กันแล้วตุนเนาะ <laughs> นี่ครับน้องก็หอม
เจ๊เจ๊ไปใช้นอน
น้องก็หอมโอ้ค่อยจะเห็นเก่งขึ้นปานไหนครับโอ้ยนี่ น้องก็หอมทักทายหน่อย
ไม่แม่ละโก
น้องก็หอม
โก เราขาวเลยเนี่ยมึงจะเราหงบ่
น้องก็หอม
พี่อ้วนเอาไหม
น้องก็หอม
หงเนี่ย
จะเอ๋ทักทายหน่อยจ้าทักทายหน่อย
เจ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 ไปไหน
เจเจ
เอาไม่การ
เออได้ของเด่นแล้วผู้ใดต้องให้ของขวัญน้องก็หอมหน่อยเนาะ
เด็กหน่อยก็อยากกินเค้กมาหงหนึ่งแล้วเอิญให้ลูกหาเนี่ยโอ้ย
ได้ล่ะให้มันก่อนนึงมันไปแล้วเว้ย เขาบ่บอกว่าได้เขาเคยกินสิเขาบอกว่าจังไหนไม่จีไม่อยาก
ก็บอกไอ้เขา
โอ้ก็บ่ก็บ่ว่าอันมันก็ต้อง <laughs> งานใหญ่ได้นี่มันเป็นงานน้อย
โอ้ย
ยายังคือสิผู้งามตายแท้ ฮะ
อยากได้อีหยัง เดี๋ยวโมแรกให้สี่ดอก
แก้ว
แม่การ
แก้วเลยบ่แรงเลยป้าเมื่อเมื่อเมื่อกันแต่ป้า สวัสดีครับหมอลำนรงชัยกาเพือกหอแสดงหมอลำชัยกาเพือกกันเป็นสายหนังอ่าที่บ้านอาจารย์เอกสาว
กูว่ากูจะได้เต้น
เออ
เอา
รถแห่อยู่
รถแห่กำลังมาครับอ้าวก็ไปทิ้งนะน้องก็หอม
เจ้ามามี
อ่าน้องก็หอมอยู่เลย เพราะนั้นเออน้องก็หอมโตขึ้นจะไปแสดงหนังกับลุงบรรดิษฐ์เหรอ กับอาโรนัทอาโรนัทก็แสดงหนังครับนี่ครับหนังเรื่องใหม่เรื่องอะไรนะโรนัทพูดหนังเรื่องใหม่ให้ดูหน่อย โอ้ยบ่อยากบอกหนังเรื่องใหม่ครับมีผมไปแสดงด้วย
อ่า
ผมไปแสดงเป็นก๊กใหม่ครับ <laughs> เฮ้ยบทคอยนี่ใหญ่กว่าหมูเลยพวกก๊กใหม่มันบัง <laughs> ใหญ่กว่าหมู
กินแล้วบ่เฮียหวานกินแล้วบ่
ถึงแล้วเราลงใช้กระเพือก ครับวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดน้อง
ครีม
ข้าวหอมนะครับเป็นลูกชายของเฮียจังครับนี่
ครีม ไม่ได้แพงนะ
ลูกชายลูกสาวอ่ะ
ลูกสาวลูกสาวเว้ยว่าผิด ลูกสาวครับลูกสาวน่ารักไหม
ไม่เปิดมะพร้าว
ครบรอบหนึ่งควบหนึ่งควบพอดี
อ่ะอ้อมอ้อมป้อนป้อนน้องอ้อมอ่านั่งเลยจะภาพเหนื่อยเลย
ครับ ขอบคุณหลายครับทุกคนทุกคนครับที่มา ติดตามเราชมครับนี่ครับขอบคุณเฮียบัตรครับเฮียบัตรอ่า เอฟ ซี แล้วหลายได้เฮียบัตรอ่าตั้งแต่มาขับรถแห่นี่คนกดติดตามกี่คนนะ เอาเฮียจังเฮียยัง
เฮียจัง
รถแห่อยู่ใส่รถแห่
ไม่รู้หอดใส่
บอสไอ้ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่
จะภาพได้ถ่ายจะภาพใหญ่เลยมาจะภาพใหญ่ ภาพมากเขาบริษัท
ครับขอบคุณหลายครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube สายัณห์ ทองสวัสดิ์นะครับและช่อง YouTube สายัณห์ซาว Channel นะครับขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับที่มาใหายกำลังอกกำลังใจครับวันนี้วันเกิดน้องข้าวหอมเป็นลูกสาวของเฮียจังครับเป็นผู้บริหารอุบลสายัณห์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ต่อไปครับ ครับเอาสวัสดีกันนะครับเนาะครับสบายดีทุกคนทุกคนครับอยู่ดีมีแห้งค่อยแข็งงงกจวด